เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะกับวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคม 2554 ค่ะแม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมนะคะในพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนนั้นจะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็ตามนะคะแต่ว่าในประเด็นเรื่องของการเร่งฟื้นฟูเยียวยาและการจัดหาปัญหาสิ่งปฏิกูลในเรื่องของปัญหาสิ่งปฏิกูลต่างๆนะคะที่มากับน้ำก็ยังคงต้องเร่งเก็บกวาดกันเป็นการด่วนอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าขยะสิ่งปฏิกูลเหล่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์เชื้อโรคต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวกับสภาพอากาศที่แห้งแล้วก็เย็นนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยค่ะของการที่จะ ขยายพันธุ์เชื้อโรคให้แพร่ติดต่อระหว่างคนกับคนได้ง่ายอีกด้วยค่ะ
และสำหรับการเยียวยานะคะในส่วนของกรุงเทพมหานครเองค่ะในสัญญาจันทรัตน์นะคะที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็เปิดเผยนะคะว่ากรุงเทพมหานครได้หามาตรการเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสรุปแผนและก็ส่งเรื่องให้ทางสำนักยุทธศาสตร์และประเมินผลกรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้นะคะก่อนที่จะมีการส่งต่อให้กับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพิจารณาเพื่ออนุมัติกันต่อไป
ค่ะและสำหรับมาตรการเยียวยานะคะก็ประกอบไปด้วยการช่วยเหลือด้านการชำระภาษี โดยผู้ว่ากรุงเทพมหานครค่ะก็มีอำนาจขยายเวลาการยื่นแบบชำระภาษีออกไปอีก 3 เดือน โดยจากที่จะต้องยื่นชำระภาษีภายในเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็เลื่อนให้เป็นเดือนเมษายนค่ะนอกจากนี้ก็สามารถชำระผ่อนชำระได้ไม่เกิน 60 เดือน เฉพาะพื้นที่ประกาศภัยพิบัติ และก็ยกเว้นไม่ต้องชำระภาษีโรงเรือนและที่ดินนะคะตามความเสียหายของอาคาร ส่วนในเรื่องของการผ่อนชำระภาษีบำรุงท้องที่ค่ะก็สามารถที่จะขยายระยะเวลาได้อีก 3 เดือน จากเดือนเมษายนก็ขยายไปเป็นถึงเดือนมิถุนายนได้ค่ะ
ค่ะส่วนการยกเว้นค่าธรรมเนียมการจัดเก็บขยะนะคะที่จัดเก็บอยู่ในอัตรา 20 บาทก็จะต้องออกข้อบัญญัติว่าต้องนำเข้าสภากทมให้ความเห็นชอบกันซะก่อนนะคะโดยกำหนดให้มีผลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะและก็นอกจากนี้นะคะจะมีการเสนอลดค่าเช่าตลาดในสังกัดกรุงเทพมหานครอีกด้วย
ค่ะนอกจากนี้ค่ะในเรื่องของโรคระบาดหลังน้ำลด แล้วก็ในช่วงภัยหนาวนะคะทางด้านของนายต่อพงษ์ชยสารรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็เปิดเผยนะคะว่าสำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ซึ่งหลายคนก็เป็นห่วงนะคะว่าภายหลังจากน้ำลดอาจจะมีโรคระบาดเกิดขึ้นนั้น ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ดำเนินการดูแลควบคุมเป็นอย่างดี มีระบบการเฝ้าระวัง ให้ความรู้เสนอข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพแก่ประชาชน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยมาโดยตลอด ก็ทำให้ประชาชนนั้นมีความรู้ในการดูแลตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ จึงไม่มีโรคระบาดเกิดขึ้นหลังน้ำลด
ส่วนของโรคที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะขณะนี้ก็ยังไม่พบปัญหาการระบาดค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดนกไข้หวัดใหญ่ 2009 ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่โดยถ้าหากมีการระบาดเกิดขึ้นทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีวัคซีนนะคะแล้วก็ยาต้านไวรัสพร้อมที่จะให้การดูแลรักษาค่ะ
ค่ะขณะที่สถานการณ์ภัยหนาวในขณะนี้นะคะทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็เปิดเผยค่ะว่าปัจจุบันนี้มีจังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยหนาว 13 จังหวัด 131 อำเภอ 985 ตำบล 9,928 หมู่บ้านโดยแยกเป็นภาคเหนือ 7 จังหวัดซึ่งได้แก่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแพร่อุตรดิตถ์น่านตากและพะเยาค่ะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือประสบภัยหนาว 6 จังหวัดคือสกลนครเลยนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์และบุรีรัมย์ค่ะ
ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะวันนี้ก็มีการออกประกาศเตือนภัยพายุวาชิฉบับที่1นะคะว่าพายุโซนร้อนวาชิบริเวณทะเลจีนตอนใต้ตอนล่างนะคะมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 9.4 องศาเหนือลองจิจูด 112.9 องศาตะวันออกค่ะมีความเร็วลมนะคะสูงสุดใกล้กับศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวนะคะทางทิศตะวันตกค่อนไปทางใต้เล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คาดว่าพายุที่ว่านี้นะคะจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและก็หย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับก่อนที่จะเคลื่อนตัวผ่านไปยังมาเลเซียในวันพุธที่ 21 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะและสำหรับอิทธิพลของพายุวาชินี้นะคะก็ส่งผลให้ภาคใต้ตอนล่างบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลนะคะมีฝนเพิ่มขึ้นและก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยค่ะมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง 2-4 เมตรจึงขอให้ประชาชนบริเวณชายฝั่งทะเลนะคะระมัดระวังอันตรายจากคลื่นสูงและก็ลมแรงที่พัดเข้าฝั่งด้วยและสำหรับชาวเรือก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะในช่วงระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 ธันวาคมนี้ด้วยค่ะ
ส่วนบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงนะคะจากประเทศจีนค่ะก็ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนกันอยู่นะคะก็จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นมีอากาศหนาวเย็นนะคะประกอบกับมีลมแรงในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเหตุการณ์พายุโซนร้อนวาชินะคะที่พัดถล่มบริเวณตอนใต้ของฟิลิปปินส์ค่ะก่อนที่จะทำให้ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะคะยอดล่าสุดค่ะยอดผู้เสียชีวิตนั้นก็เพิ่มสูงขึ้นเป็น 652 คนสูญหายอีก 911 คนนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่อาศัยอยู่บนเกาะมินดาเนาทางตอนใต้ของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
ส่วนที่ประเทศเกาหลีเหนือนะคะทางสถานีโทรทัศน์รัฐบาลได้มีการรายงานค่ะว่าในคิม จองอิลผู้นำเกาหลีเหนือเสียชีวิตแล้วนะคะด้วยวัย 69 ปี
ค่ะและสำหรับการแถลงการดังกล่าวนี้ค่ะก็ได้รับการประกาศผ่านสถานีโทรทัศน์ Korean Central News Agency หรือ KCNA แห่งชาติในกรุงเปียงยางเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะโดยผู้ประกาศข่าวค่ะก็ได้สวมชุดสีดำกล่าวนะคะว่านายคิม จองอิลเสียชีวิตเมื่อเวลา 8:30 น.เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนื่องจากการทำงานหนักเกินไปของจิตใจ และร่างกายระหว่างการเดินทางโดยรถไฟไปยังสถานที่แห่งหนึ่งค่ะสำหรับผลของการชันสูตรศพวานนี้นะคะก็ระบุว่านายคิม จองอิลนะคะเสียชีวิตอันเนื่องมาจากกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันค่ะพร้อมกับอาการหัวใจวายค่ะ
สำหรับนะคะในคิม จองอิลนะคะก็เกิดที่โซเวียตค่ะมีชื่อจริงนะคะตามสูติบัตรของโซเวียตว่ายูริอิริเซโนวิชคิมเนื่องจากว่าบิดาของเขานะคะเป็นผู้บัญชาการกองพันที่ 1 ของกองพลน้อยที่ 88 ของกองทัพโซเวียตซึ่งเป็นการรวมตัวกันของชาวจีนนะคะแล้วก็ชาวเกาหลีค่ะที่ลี้ภัยไปอยู่ในโซเวียตนะคะส่วนมารดาของเขาก็คือนางคิมจองซอกเป็นภรรยาคนแรกของนายคิมอิลซุงซึ่งทางนี้นะคะวันเกิดของเขาเองยังไม่ชัดเจนนะคะว่าจะเป็นวันที่ 16 กุมภาพันธ์ปี 2484 หรือว่าวันที่ 16 กุมภาพันธ์ปี 2485 ค่ะ
ค่ะโดยนายคิม จองอิลนะคะก็เข้ารับดำรงตำแหน่งผู้นำสูงสุดของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีค่ะทั้งยังเป็นประธานคณะกรรมาธิการทหารแห่งชาติและเลขาธิการพรรคกรรมกรแห่งเกาหลีซึ่งก็เป็นพรรครัฐบาลมาตั้งแต่ปี 2491 ค่ะและดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพประชาชนเกาหลีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 4 ของโลกด้วยค่ะ
และเมื่อช่วงเดือนเมษายนนะคะปี 2552 นะคะได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้เรียกขานตัวเขาว่านะคะเป็นผู้นำสูงสุดและก็มีคำเรียกอื่นๆนะคะที่หมายถึงตัวของเขาอีกด้วยนะคะนอกเหนือจาก Supreme Leader นะคะก็ได้แก่ผู้นำที่รักบิดาของเราท่านนายพลและผู้บัญชาการฐานสูงสุดค่ะ
และนอกจากนี้นะคะในปี 2533 ค่ะนายคิม จองอิลนั้นได้ติดอันดับที่ 31 ของทำเนียบบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกอีกด้วยจากการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes ค่ะ
ค่ะและเมื่อปี 2541 นะคะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของข่าวลือต่างๆนานานะคะเกี่ยวกับสุขภาพของนายคิม จองอิลในขณะที่นะคะหน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้ก็เชื่อว่าเขานั้นป่วยนะคะด้วยอาการเส้นโลหิตไปเลี้ยงสมองตีบทำให้เขาไม่สามารถที่จะปรากฏตัวนะคะต่อสาธารณชนได้แม้กระทั่งนะคะในวันสำคัญอย่างวันครบรอบ 60 ปีของการก่อตั้งประเทศและก็หลังจากนั้นค่ะนายคิม จองอิลก็ปรากฏตัวในสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์นักคือดูผายผอมอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะนายคิม จองอิลนั้นก็ทำให้นานาชาตินะคะมั่นใจมากขึ้นว่าสุขภาพของเขานั้นย่ำแย่อย่างที่สุดแล้วเมื่อมีการวางตัวนายคิม จองอึนค่ะซึ่งเป็นบุตรชายคนที่ 3 ขึ้นมาเป็นทายาททางการเมืองและเขาก็ได้พาบุตรชายไปเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับประเทศพันธมิตรสำคัญนะคะอย่างจีนและรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ค่ะและช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราก็จะไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกับสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ